สวัสดีค่ะ แอมมี่วิถีคนบ้านๆค่ะ เธอโฮปทิวค่ะนี่แน่แอมน้องเนมแม่เอาบางปะโอนหมดรอตรอบหละจรุออยแม่เอาบางปะโอนมือและโฮปปรุงเคนียค่ะตัวเธอปรุงเคนียเลยค่ะ เป็นการเธอครั้งแรกของแอมแอมเธอสุดฝีมือเลยค่ะเต้าค่ะ
ตั้งกระทะ เปิดไฟ ใส่น้ำกะทิ ลงไปผัดเครื่องแกง ใส่พริกแกงเขียวหวาน ลงไปผัดให้หอม พอพริกแกงหอมแล้วก็เริ่มแห้งแล้ว เราก็ต้องเติมน้ำกะทิอีกรอบนึง ลงไปผัดอีก พริกแกงเริ่มแห้งแล้วก็ใส่กะทิไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ผัดให้หอม พริกแกงเขียวหวานกะทิหอมได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่หมูลงไปค่ะ ผัดให้หอมค่ะ หมูสุกแล้วนะคะ หอม ก็ใส่มะเขือลงไปผัดค่ะ อันนี้มันเป็นกะทิกล่องนะคะ มันก็จะข้น เราก็ต้องเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ ให้น้ำเดือดก่อนนะคะ มะเขือสุกแล้วค่อยปรุงเครื่อง น้ำเดือดมะเขือสุกแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บลงไป ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ใส่รสดีลงไปค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะว่าขาดเหลืออะไรแล้วก็เติมลงไปตามที่เราชอบค่ะ ปรุงเครื่องรสชาติโอเคแล้วค่ะที่เราชอบ จากนั้นลำดับสุดท้ายใส่โหระพาลงไปเลยค่ะ แกงเขียวหวานฝีมือแอมมี่เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
สวัสดีค่ะ แอมมี่วิถีคนบ้านๆนะคะ เธอโฮปที สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แอมมี่ ประโยชน์ของมะเขือพวง ช่วยเจริญอาหาร ช่วยย่อยอาหาร ช่วยต้านระบบขับถ่าย บำรุงธาตุ ขับเสมหะ แก้ไอ ช่วยให้โลหิตหมุนเวียนดี แก้ฟกช้ำ ไอเป็นเลือด ฝีบวมมีหนอง แอมก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ